Avengers ที่ถูกสร้างมาเพื่อฆ่าพวกกลายพันธุ์ เรื่องราวของ Avengers กลุ่มนี้จะอยู่ใน comic Age of X Universe นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วย captainamerica ผู้เชื่อฟังแต่คำสั่งให้ทำอะไรก็ทำ และสนุกไปกับมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่โหดร้ายแค่ไหน Iron Man ที่โดนไวรัสจนร่างกายตัวเองถูกหลอมรวมเข้ากับชุด Hulk ผู้เกลียดพวก mutant เข้าไส้เพราะพวก mutant ที่ทำการทดลองของเขาผิดพลาด จนเขากลายเป็น The Hulk redback นักฆ่าสุดเลือดเย็น และ suestorm ผู้ทรยศครอบครัวทั้ง สี่ ของเธอ เนื่องด้วยแฟนตาสติกโฟร์เนี่ยเก็บ mutant เอาไว้แล้ว mutant คนนั้นกลับควบคุมตัวเองไม่อยู่ มันได้ทำร้ายลูกของเธอ ซูได้บอกรัฐบาลว่าครอบครัวเธอเก็บ mutant เอาไว้ทำให้รีดจอนนี่และก็เบนถูกจับตัวไป โดยกลุ่มนี้เนี่ยมีนายพล frankcastle เป็นคนสั่งการ เขาสั่งรวมพล Avengers ในจักรวาลนี้ แต่พอมารวมกันทีมกลับไม่มีความสามัคคีกันเลย ต่างคนต่างไม่ทำตามแผน และไม่เชื่อใจกันละกัน แต่ก็ยังต้องทำภารกิจร่วมกันอยู่ดี พวกเขาได้ภารกิจให้ไปตามหาที่อยู่ของเหล่า mutant และกำจัดมันซะ โดยใช้เซเบอร์ทูธเป็นคนดมกลิ่น เขาเนี่ยโดนทรมานทำอะไรสารพัดจนเขาไม่มีความเป็นคนอยู่แล้ว เขาเนี่ยเป็นเหมือนหมาที่คอยดมกลิ่นเหล่า mutant เท่านั้น แล้วพวกเขาก็ได้เจอกับที่หลบซ่อนของเหล่า mutant ที่เหลืออยู่ แล้วนายพลคาสเซิลเนี่ยก็สั่งให้ใช้โค้ดโอเมก้า พอได้รับคำสั่งนี้เท่านั้นแหละ Hulk ก็คลั่งขึ้นมาเลยเซเบอร์ทูธที่ต้องการจะกลับบ้านเฉยๆเนี่ยโดน Hulk บี้หัวเละไปเลย แล้วจากนั้นนะ Avengers ก็ได้ใช้พลังของซูทำให้ล่องหนพร้อมทั้งลอบเข้าไปในรังของเหล่า mutant แต่สุดท้ายการลอบเร้นเข้าไปก็ความแตกซะก่อนทำให้ทั้ง mutant และ Avengers เปิดฉากสู้กัน captainamerica ได้ใช้ปืนยิงไปที่มิสทีกโดยที่เขาไม่สนใจด้วยว่าเธอต้องการอะไร เพราะเขาเนี่ยแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นและกำลังสนุกกับการต่อสู้อยู่เลย จนกระทั่งซูมาบอกให้หยุดแล้วพวกเขาก็ได้เห็นความจริงว่า mutant ที่เหลืออยู่กำลังปกป้อง mutant เด็กที่กำลังหวาดกลัวอยู่ เมื่อกัปตันเห็นแบบนั้นเขาเริ่มที่จะลังเล รวมไปถึง Avengers คนอื่นๆด้วย พวกเขาก็ไม่อยากทำอะไรแบบนี้แล้ว กัปตันได้ให้ ironman ติดต่อไปยังนายพลคาสเซิลว่าจะยกเลิกภารกิจแต่ชุดเกราะของ ironman ดันโดนควบคุมซะก่อน ironman ที่ถูกควบคุมเล็งลำแสงไปที่เด็กๆโทนี่เนี่ยบอกให้กัปตันไม่ต้องช่วยเขาหรอกช่วยเด็กๆเถอะนะกัปตันแล้วกัปตันเนี่ยก็ใช้ปืนที่เขาถืออยู่ ยิงเข้าหัวของ ironman ดับไปเลย แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นเพราะนายพลคาสเซิลได้มีคำสั่งใหม่ เขาได้ให้ใช้แผน B นั่นคือใช้ระเบิดเคมีที่สามารถทำให้ mutant ที่อยู่ตรงนั้นสูญพันธุ์ได้เลย แล้วคนที่นำระเบิดนี้ไปใช้ก็คือ Hulk ที่แบกระเบิดลูกนี้ไว้ข้างหลังแบบพร้อมออกไปบวกมาก captainamerica suestorm และ redback ได้รีบไปหยุด Hulk ทันที suestorm เป็นคนที่ถูกเล็งก่อนเลยเพราะพลังของเธอมันเด็ดสุด Hulk ได้เข้าสู้กับซูเขาต่อยยับจนสนามพลังของซูเนี่ยแตกเป็นเสี่ยงๆแล้วก็ต่อยไปที่ท้องของซูอย่างจัง แล้วเขาก็ได้จับเธอเพื่อมาปิดฉากอีกที แต่ redback เนี่ยกระโดดเกาะหลัง Hulk ฟันแขนของ Hulk ขาด แล้วก็ใช้ถุงมือ ironman ยิงลำแสงไปที่ระเบิด ก่อนที่ Hulk เนี่ยจะได้เข้าใกล้ฐานของ mutant ได้สำเร็จนะ กัปตันได้ขอให้ mutant ทุกคนไม่ต้องช่วยพวกเขาหรอกช่วยตัวเองเถอะหลังจากระเบิดเนี่ย redback และ Hulk เหลือแต่กระดูก ส่วนซูก็ไม่รอด กัปตันขาขาดสองข้าง แล้วก็สิ้นใจตามไป ส่วนพวก mutant รอด พวกเขาได้ร่วมกันสร้างม่านพลัง เพื่อป้องกันตัวพวกเขาเองอย่างที่กัปตันได้แนะนำพวกเขาไว้